สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในหน่วยโลกสวยด้วยสีสันนะครับ และวันนี้ครูอ้วนจะพาเด็กมารู้จักแม่สีน่ารู้นะครับ ถ้าพูดถึงนะครับ แม่สีนะครับ จะมีทั้งหมด สาม สี เมื่อกี้เด็กก็เห็นไปแล้วนะอ่ามี สาม สี สีแรกก็คือ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนะครับ เป็นแม่สีของสีทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนจะมีสีพวกนี้ผสมอยู่นะครับ ฉะนั้นแม่สีเด็กๆต้องจำให้ได้นะครับ ว่ามีสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน เป็นแม่สีของทุกสีนั่นเองนะครับ ก็เหมือนที่ชื่อก็บอกว่าแม่ก็คือเป็นแม่เป็นคนให้กำเนิดสีอื่นๆนะครับ นี่คือแม่สีแดงเหลืองน้ำเงินนั่นเองนะครับ ต่อไปควรก็จะชวนเด็กๆมาผสมสีกัน จากเรามี สาม สี เราจะเพิ่มให้เป็น หก สีโดยการเอา สาม สีนี้มาผสมกัน โดยการผสมสีขั้นแรกนะครับ ดูรูปแรกควรจะเอาสีแดง สีเหลืองมาผสมกัน เด็กๆคิดว่าถ้าแดงกับเหลืองผสมกันนะจะกลายเป็นสีอะไรครับ อ่าถ้าใครพร้อม เราไปดูคำตอบกันเลยปิ๊งปองก็คือสีส้มนั่นเองนะครับ สีแดงสีเหลืองผสมกันจะกลายเป็นสีส้มนะครับ แต่วิธีการผสมนะครับเด็กๆต้องผสมสีในจำนวนที่เท่ากันนะครับ ถ้าเด็กเอาแดงมากเกินไปเหลืองน้อยไป มันจะกลายเป็นสีอื่นนะครับฉะนั้นเวลาผสมสีตามครูอ้วนนะครับ จะต้องผสมสีในจำนวนที่เท่าๆกันนะครับ อาจจะไม่ต้องเป๊ะๆนะครับ หรือให้มันพอดีมากที่สุดเนาะสีแดงผสมสีเหลืองกลายเป็นสีส้มนั่นเองอ้าวไปดูข้อต่อไปสิ ถ้าเราเอาสีน้ำเงินกับสีแดงผสมกันล่ะ เด็กๆคิดว่าจะเป็นสีอะไรครับ ปิงปองก็คือสีม่วงนั่นเองนะโอ้สีม่วงสวยมากเห็นไหมครับ เราเอาสีเงินสีแดงผสมกัน เราก็จะได้สีม่วงอ่าเห็นไหมครับ ได้สีม่วงมาเพิ่มอีกละอ้าวไปดูข้อต่อไป ถ้าเราเอาสีเหลืองกับน้ำเงินผสมกันล่ะ เด็กๆคิดว่าจะเป็นสีอะไรครับ ปิงปองก็จะกลายเป็นสีเขียวนั่นเองโอ้ได้สีเขียวอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ เราผสมสีกันสามครั้ง เราได้สีเพิ่มมาอีกสามสีอ่าไปดูสรุปสิครับเด็กๆเห็นไหมครับ แดงผสมเหลืองได้สีส้ม น้ำเงินผสมแดงได้สีม่วง สีเหลืองผสมน้ำเงินก็ได้สีเขียว เห็นไหมครับ จากเรามีสามสี แดงน้ำเงินเหลืองแม่สีสามสี เรามาผสมกันกลายเป็นสีส้ม สีม่วง สีเขียว จากสามสีเพิ่มเป็นหกสีแล้วนะครับ ผสมแค่สามขั้นตอนนะครับสามครั้งก็ได้สามสีเห็นไหมครับนี่การนี่คือการผสมสีขั้นที่หนึ่งนะครับ เราได้มาเพิ่มละอ่ะนี่คือสิ่งที่ควรนำมาฝากเด็กๆนะครับเด็กสามารถนำไปฝึกเล่นผสมสีเล่นที่บ้านได้นะครับ อ่านี่คือสิ่งที่ควรนำมาฝากนะก่อนจะจบคลิปนี้นะครับเราไปเล่นเกมทดสอบกันก่อนว่าเด็กสามารถจำได้ไหมว่าแต่ละสีผสมกันแล้วได้สีอะไรอ่าถ้าพร้อมไปดูคำถามกันเลย สีอะไรเอ่ยนะครับ ถ้าสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินจะเป็นสี ปิงปองถูกต้องครับก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับน้ำเงินกับเหลืองผสมกันเป็นสีเขียวอ้าวไปดูข้อต่อไปข้อสุดท้าย แดงผสมเหลืองล่ะ เป็นสีอะไรครับ ปิงปองคำตอบก็คือสี ส้มนั่นเองนะครับอ่าโอเคนี่คือสิ่งที่ควรนำมาฝากเด็กๆนะครับจะลืมนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับอ่าผสมสีระบายสีไปงานสร้างสรรค์ต่างๆที่ควรแจกให้เด็กไปนะครับอ่าและเรามาเจอกันในคลิปต่อไปและคลิปต่อไปควรจะพาเด็กไปรู้จักการผสมสีขั้นที่สองจากเรามี หกสีจะเพิ่มเป็นเก้าสีอ้าวก่อนจะถึงคลิปหน้าเด็กอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์สีน้ำให้พร้อมเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ